<laughs> ก็เลย บาดนี้มื้อคืนนี่เห็นคลิปผมติ โอ้ มื้อเช้านี่
มื้อเช้านี่แหล้ว เห็นเบิดเดียวหนึ่งเนาะ ชั่วโมงหนึ่งเหรอ ได้ยินข่าวว่าสิมาว่าซั่น
คือมื้อคืนนี่เพิ่นแชทมา
บ่
บอกว่าอ้าย บ้านเฮาเห็ดเกิดไปว่าซั่น
โอ้
เอ้า คือสิมาถามหาเห็ดบัดนี้ซั่น
ถามหาเห็ดซะก่อน
ครับ
<laughs> คันมีเห็ดจั่งสิมา อีหลี
เพิ่นก็ถามว่า มีเห็ด คันบาดนี้ มันบ่อึดดอกเห็ดซั่นดอก ผมว่าตอบไปจั่งซี้
จ้า
บาดนี้เพิ่นก็เลยว่า คันมีซื้อไว้ให้แหน่ สิไปกินว่าซั่น ก็แสดงว่า
โอ้ หัวใจคือสิ
ลาวสิมา
ดีใจยาวโลดเนาะ
ก็ถึงดีใจก็จักสิมากินข้าวอิ่มแล้วก็มาขนของไปหมดหรืออิหยังก็บ่รู้นะ
แต่ว่ามานี่ก็ดีใจไว้ซะก่อนล่ะ เอ้า
ครับ
เนาะ
ถามว่าความคิดฮอดมันคิดฮอดกันบ่ มันก็คิดฮอด มันอยู่นำกันโดนเนาะ 4 ปีสิเข้า 5 ปีไป
ผูกพัน ความผูกพันนี่ล่ะมาที่หนึ่งเนาะ
ครับ แต่ว่าสิทธิ์ของเขา เขาสิไปก็เป็นสิทธิ์ของเขา เหนี่ยวรั้งกันบ่ได้หั้นนะ
นั่นแหละหม่องมันแป้วหัวใจ <laughs> เว้าซื่อๆ นี่หัวใจตกวามหมดเด้
คือตอนแรกก็ด่ากันอยู่ 2-3 มื้อที่ผ่านมาเนี่ย ก็เว้าความนั่นความนี่อยู่หั่นล่ะ เว้ากระแทกแดกดันกันอยู่หั่น ผมก็เลยว่า เอาจั่งซี้สาฝน เจ้าเว้านำข้อยดีๆ ซะ เฮาอย่าทะเลาะกันเถาะ มันบ่มีประโยชน์ดอก เจ้าหนีไปแล้ว เจ้าตัดสินใจไปแล้ว เจ้าจะว่าอันนั้นอันนี้ คันเจ้าอยู่ ของทุกอย่างมันก็เป็นของเจ้าหมดนั่นล่ะ เจ้าบ่ต้องเว้า บ่ต้องทวงดอก เจ้าหนีไปเอาเอง ว่าจั่งซี้ แกสิคิดได้จั่งใดก็บ่รู้ล่ะ เออ คันซั้นก็ตกลง เฮาเป็นอ้ายเป็นน้องกัน ว่าซั่น
โอ้
เป็นอ้ายเป็นน้องกัน
หม่องสิลง
แม่น ก็จั่งได้มาลามมาฮอดเรื่องสิซื้อเห็ด จั่งสิมากินข้าวนำจั่งซี้นะ
โอ้
ผมคือเก่า เจ้าอยากมานอนอยู่นี่ก็มา เจ้าอยากไปมื้อใดเจ้าก็ไป คือมันทำใจได้แล้วนะ
ค่ะ
เออ คันเจ้าอยากคืนมาเป็นคือเก่า ก็คืนมา
อยู่ฐานะใดก็ได้
แม่น สถานะอ้ายน้อง สถานะผัวเมีย หรือคนรู้จักกัน หรือคนร่วมงานมาถ่ายคลิปนำกันซื่อ
ก็มาแหน่แม่นบ่
ก็แล้วแต่เจ้า
ว่าแต่มาวันเถาะ
ครับ ให้อยากมาถาม อยากมา
หัวใจพระได้นี่ บ่ธรรมดาเด้
อยากมาให้เอฟซีได้ฮู้จักว่าผมเฮ็ดคอนเทนต์ อยากให้เพิ่นมาเว้าจากปากเพิ่นซั่นเด้
ค่ะ
มื้อเช้านี่ก็ว่าแม่นลาวสิมา มื้อนี้มาลัด
เนาะ โอ้ย อุตส่าห์ดีใจนำ <laughs> ได้ยินข่าวยากอยู่เด้
ผู้ก็บ่อยู่ใกล้กันปานใดเว้ยเนาะ
เออห่างกันตั้ง2 ชั่วโมงพู้นเนาะ
ครับ
แต่ว่าหั้นคิดว่าเอ้าได้ยินข่าวปานนี้ ตัดสินใจไปโลดไปต่างไปหาเลาะหาเล่น ไปมันฮอดหม้องว่าซั้น
ครับ
เออ ก็เลยตั้งใจมาจนฮอด
นี่ล่ะ ก็ท่าอยู่เดี๋ยวนี้แหละ ถ้าเห็นมาก็สิออกไปซื้อเห็ดนะ หรือว่าจักหน่อยคันมีตลาดนี่โทรไปถามเขาเจ้าก่อนคันมีก็สิไปซื้อมาไว้
ค่ะ
แต่ว่าจักสิเอามาไว้ได้กินหรือสิเอาถิ้ม มันสิเน่าก่อน
<laughs> เฮ็ดเองก็บ่เป็นเด้ติ
บ่แหล้ว
<laughs> ล้างเห็ดก็สิล้างบ่หลอนเด้เนาะ
พู้นแหล้ว
โอ้ยสิบ่ยากไอ้ยักษ์บ่เนาะ
ผู้เพิ่นเคยอยู่ป่า
<laughs> ซอยแหน่เด้อ
ล้างเห็ด ปีกายนี่เลาก็มาเฮ็ดจั่งซี้ไว้ ผมไปซื้อเห็ดมาหลายเลาก็มาล้าง
เฮ็ดจั่งใด
ล้างให้ดีแล้วก็ต้มต้มแล้วก็ยัดใส่ช่องฟรีซไว้
อืม โอ้
แพ็กเข้าซีลไว้ เข้าช่องฟรีซ
อืม
กินอยู่เป็นปี แต่ว่าผมเฮ็ดบ่เป็น
เห็ด
<laughs> บัด กินแล้วก็หยากากซาก
<laughs> ซุมเห็ดดินเห็ดกอเห็ดธรรมชาติเห็ด
บ่แล้ว
เผิ้งเห็ดละโงกนี่บ่รึเห็ดหยัง
สั่งเอาแต่เห็ดระโงก
โอ
เห็ดเผาะก็บ่เอาเพิ่นบ่มักกิน
้ อืมต้องเห็ดละโงก
เห็ดระโงก
มันแซ่บที่หนึ่งเด้
เห็ดระโงกกับเห็ดผึ้งขมที่เพิ่นกิน ผึ้งขมเอามาก้อย
อืม
ต้มแล้วนะ
อืม
เลาสิกินสองเห็ดนี่
รู้จักแนวแซ่บเนาะ แต่ว่าเห็ดละโงกมันมื่นดีแท้ๆเดะ <laughs> มื่นไหลลงคอดีเด้
ซดเข้า
ยามสด <laughs> ร้อนๆสดน้ำโกกๆ
ร้อนร้อน ต้ม ใส่ใบม่วงบัดนี้ บ๊าย ถิ้มผักอีตู่ลงบาดสุดท้ายบัดนี้
โอ้ย แซ่บคักหลายติโอ้ มาเด้อฝนเอ้ยมาแกงเห็ดละโงกสู่กินแหน่
นี่
เอิ้นหาแล้วเด้บาดนี้
อันเบิ่งคลิปก็เบิ่งเอา เพิ่นมาลัดแล้ว เพิ่นได้ยินข่าว
สาวในเมืองสว่างมาลัดละเด้อน้องฝน อยากกินฝีมือแกงเห็ดละโงก สิเป็นเจ้ามือดอก ค่าเห็ดนั่น <laughs> กับค่าเครื่องแกงนั่น
มาแกงแล้วกินข้าวอิ่มแล้วก็ไปคือเก่าก็ได้
<laughs> มาแหน่เนาะ
บ่ได้ว่าหยังกัน ตอนนี้
นั่นแหละ ว่าจะเว้าค่อยเลยเถอะลิโตนซาด <laughs> อันเว้าหัวหัวนี่เทิงลิโตนซาดเด้
ให้แล้วมันจนน้ำตาหมดแล้วนะ
อืม
นอกจากเขาสิตอกย้ำควงผัวใหม่มาทางหน้าบ้านนี่ อันนั้นอาจสิให้อีก อาจสิมาใหม่น้ำตา
<laughs> ให้อีกยกหนึ่งติ จักสิว่าจั่งใดเนาะ
ว่า เลาสิไปบวช ก็ถามแล้วสายทางนั้นว่ามันบวชบ่ได้ แล้วก็วัดนี้เป็นวัดที่ว่า
อืม
คุณต้องบวชต้องครบ70วัน90วัน
โอ
ถ้าอยู่บ่ครบตายว่าซั่น
้ โอ
แม่น้วัดบ้านบิดาทางใดซั้นเดะออกมาแล้วตาย
คือกดหลายแท้ติ
เออมันมีอยู่บ่ซั้นเดะ
อืม
ผมว่า นั่นล่ะก็เลยเหลือโตนหม้องนี้หม้องสิเขาสิต้ม
อืม
มันบ่มีดอกกฎ
บ่มีแล้วเนาะ
พระสิบวชจั่งซั้นจั่งซี้สิต้องอยู่เท่านั้นมื้อเท่านี้มื้อแล้วใส่คายเท่านี้เจ้าต้องอยู่จั่งซี้
อืม
หน่อยหนึ่งก็ ต้องเข้ามาหา เจ้าอาวาสเด้อก่อน ยามคืนว่าซั้นเจ้าสึกบ่ได้เดะเจ้าบ่ได้บุญ
อืม
บ่คืออยู่นำเจ้าอาวาสยันเดะ
มันสิเป็นคนละแนวเด้ติ
ว้ายเป็นไปทั่วหั้นแหล้ว มันมีแหมมันข่าวมันเฮ็ดให้เห็นอยู่ซุมื้อแหม
เนาะ บางเทื่อมันเฮา
เออไปเชื่อคนหยังปานนั้น
ก็ย้านเนาะ
ผัวเว้าคือบ่เอาหูใส่ซั้นดอก <laughs> ด้วยความเป็นห่วงหั้นล่ะผม
ด้วยความเป็นห่วง
ก็สิเว้า
แต่ว่ามันห้ามกันบ่ได้เนาะ
มันห้ามบ่ได้มันสิทธิ์ของเขา
อืม
แต่งงานไปแล้วก็จริงอยู่ ลูกสี่คนก็ปะกันก็มี
นั่นแหล้ว
มันบ่แน่นอน
มันเป็นโชคชะตาเป็น วาสนาบ่เออมันเป็นมีขีดมีขวาง
ครับ คัน
แบบส่วนระยะหนึ่งจั่งซี้แหม
ไปหาหมอดูก็สิว่า เจ้ามีนั่นมีนี่
เออให้แก้เคราะห์แก้กรรมแก้เข็ญ
ให้ แก้อันนี้
อืม
คันไปหาพระก็สิกรรมเก่า เจ้าต้องแก้กรรม
แก้กรรม
อันนี้เพิ่นก็ถือว่าแก้กรรมนั่นล่ะ
โอ้กว่าสิตัดสินใจไป
แม่น
อืม
ก็ว่ามาเฮ็ดงานร่วมกันกับหมู่ถ่ายรายการถ่ายงานนี่
อืม
ทันได้โดนก็ เป็นนั่นเป็นนี่เขาหนีไปอันนี้คือเหตุผลที่เพิ่นเว้าเดะก็สิอยากบวชนี่
อืม อ๋อ
ข้อยมีกรรมมีเวรอิหยังข้อยอยากไปเฮ็ดให้มันออกให้มันแล้วให้มันหมด
อืม
3 เดือนข้อยจั่งสิมา
โอ้
แต่ว่าไปวัดนั่นน่ะ
สาม
มันบ่แม่นผมเบิ่งแล้วมันบ่แม่น
เปลี่ยนวัดใหม่ก็ยังไคเนาะมันอยู่เราใกล้ๆนี่เนาะ
อยู่ไสก็ได้คันใจบริสุทธิ์ นั่งอยู่ในถ้ำนี่บ่ให้คนเข้ามาก็ได้
<laughs>
คันเจ้าอยากอยู่ผู้เดียวเปิดแอร์นอนอยู่นี่ปฏิบัติอยู่นี่
เนาะ นั่งขาวเอ้ยนุ่งขาวห่มขาวเนาะ
แม่น
ถือศีลแปดเนกขัมมะอยู่นี่
ขอให้ใจบริสุทธิ์ใจอยากปฏิบัติ
ใจ
ศีลห้าข้อก็รู้จักอยู่บ่ต้อง ห้าข้อดอกมัน คันผู้ใดถือห้าข้อได้นี่ถือว่าเป็นคนดีคักเด้
อืม
เอาศีลสองก็ได้ไป
เอาข้อใด ศีลสอง
ศีลสอง
เอา ข้อหนึ่ง
ก็ให้มันได้เถาะ
บ่ ข้อหนึ่งบ่ฆ่าสัตว์กับบ่ตั๋วนี่บ่จังได๋
บ่ฆ่าสัตว์ก็บ่ได้ หน่อยหนึ่งเพิ่นเห็นมดอยู่นำมื้อนี่
มันสิบ่ได้กินเนาะ
เห็นมดอยู่นำมื้อเพิ่นก็สีดชีดโลดเห็น
โอ้ย
ยุงมื้อนี่
นั่นแหล้ว
มันสิบ่ได้ยุงก็สิมากัด
เอาถื อเป็นมื้อเป็นเว้นเอาซะ ที่จริงพระเพิ่นก็บ่ได้ถือตลอดเด้ล่ะ
แม่น
เออให้ตั้งจิตเอามื้อนี้แต่นี่ไปหาค่ำสิถือ
เออ
เออคันซั้นก็แต่ก็สินอนนี่ไปสอดแจ้งสิถือไปจั่งซี้นะ
เออยามเจ้าสินอนนี่เจ้านั่งสมาธิได้จัก10 นาทีนี่ก็ดีแล้วเด้
อืมนั่นแหละ
ว่าพระเพิ่นบอกว่าถ้านั่งสมาธิได้นี่ก็เป็นบุญแล้ว
แม่นเป็นบุญอันยิ่งใหญ่เพราะว่า
เอออยู่ไสก็ได้
คือ ขัดเกลาจิตใจเจ้าของ
ทำบุญ แม่น
ให้
คันใจเฮาบ่นิ่งเนี่ย มันไปนั่งอยู่ในโบสถ์ก็ส่ำเก่า
<laughs> คิดว่าโอ้ยเพิ่นนึ่งข้าวไปน้ออีกแล้วว่าติ <laughs> ส่ำกันกับนิทานนั่นอึ่งผัวเมียนั่นตั่ว
คืออยู่นี่นี่คันสิปฏิบัติปฏิบัติโลดเจ้าบ่ต้องคิดนำหนี้ข้อยเจ้าบ่ต้องคิดนำค่าไฟมื้อนี้สิได้กินหยังสิหามาถวาย
อืม อืม
อยู่ในนี่เอาจั่งซั้นโลด
ฟังเอาเด้อฝนเอ้ย
บ่ต้องออกไปไสก็ได้
ไปสร้างสำนักแม่ชีฝนให้อยู่นี่ก็ได้เด้
สร้างไว้ให้แล้ว
<laughs>
เออ
เป็นศิษย์ปู่พญานาคนี่แม่ชีฝนนี่เนาะ
เอามันอยู่จิตใจคนผมว่า
<laughs> สิมาขอเลขดอก
ครับ นี่ล่ะฝากบอก FC แหน่เด้อเพิ่นก็เว้ามาจั่งซี้อีหลีก็ผมสิได้เว้าออกไปก็พี่สาวน้อยเพิ่นสิได้มาหา
ห่วยมาแล้ว
แนวเพิ่นอยู่นำกันมาขายของนำกันฮักแพงกัน ก็เลยอยากมาถามข่าวอยากมากินข้าวนำ
มื้อนี้มีฮอดลูกค้าอั่นโทรมาถาม
นั่น
อันน้ำฝนบ่ อันบ่จ้าอันนี้สาวน้อยอยากสั่งหยังค่ะคุณยาย โอ้อันสิสั่งนำน้ำฝน
นั่นจั่งซั้นแหล้ว
อยากคุยกับน้ำฝนว่าซั่นอีหลีเด้นี่บ่แม่นเว้าเอาเด้
เออ
อันเคยสั่งนำน้ำฝนน้ำฝนเคยมาส่งเพิ่นว่า
ไป จัดงานคอนเสิร์ตเพิ่นก็ขึ้นป้ายให้บักใหญ่อยู่เทิงเวทีพู้น ฮ้วยคันแม่นเว้าตามปกติคันเป็นศิลปินนี่ไม่ควรทำ
อืม
มีป้ายอยู่ไสต้องไปเก็บป้ายให้หมด
อืมเอาเดี๋ยวนี้ยังติดอยู่เด้บ่ทันได้เอาลง <laughs> อยู่ทางเข้าวัดโพงประกาศกับหน้าร้านสาวในเมืองสว่างยังตั้งอยู่เด้
นั่นล่ะฝากบอก FC ให้เพิ่นเข้าใจเดี๋ยวมามื้อใดผมสิฟ้าวโทรบอก แล้วก็สิใส่กุญแจล็อกไว้ท่าบ่ทันให้ไปไสนะ
<laughs> ให้ว่าเว้ากันซะก่อน
ให้เว้ากันก่อน
ให้ชัดเจนชัดเจนซะก่อน
สิมาขายของซอยบ่ขายกาแฟซอยบ่
เออ แต่ที่แน่ๆมื้อนี้มีคนโทรมาหาแล้วล่ะว่าอยากให้น้ำฝนเป็นผู้ไปส่ง
นั่น
เคยซื้อแต่นำน้ำฝน
จั่งซั้นแหล้ว
ว่าซั่น เอาคือแต่ว่าซั่น
ก็ระวังซั้นอีหลีกว่าผมสิได้เอาลงคลิปไป
อืม
เพราะว่าหลายคนก็ว่าแสดงดีเนาะหมู่เจ้าจั่งซี้นะ
โอ้
เจ้าเป็นนักแสดงอีหลีว่าเก่งเว้ย เฮ็ดคือเนาะ
เออ คือเนาะว่าติ
ไห้ก็ไห้อีหลีไห้คือเนาะไห้อีจั่งใด ก็จะว่ามันไปอีหลี ซั้นเดะ <laughs>
ก็เลยได้แต่ท่าแต่คอยนี่ล่ะติ
แม่นครับ
อ๋อเฮ็ดใดบาดนี้เฮา
เฮ็ดจั่งใดก็ท่าคือเก่านี่ล่ะ
เฮ็ดเซเวอยู่นี่ล่ะเนาะ
เอออ้าปากเซเวอยู่นี่ล่ะ
<laughs>
<laughs> มาโลดอีหล่า สิเป็นน้องเป็นอ้ายก็แล้วแต่เจ้า
มาเด้อ